สวัสดีครับมิตรรักแฟนบอลทุกท่านกฎหมายกีฬากับอาจารย์ต๋องวันนี้เราจะไปพูดในประเด็นร้อนๆของสโมสร Manchester City นะครับ แต่สำหรับข่าวสารวงการกีฬาเนี่ยวันนี้เราไปอัปเดตกันก่อนนะครับ คืนวันนี้ครับเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับมีฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับอาร์เซนอลนะครับใครเป็นแฟน2ทีมนี้ยังไงก็ติดตามเชียร์กันได้นะครับ สำหรับวงการกฎหมายกีฬาครับโอ้โหนี่เรื่องนี้นี่นับว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับในวันพรุ่งนี้ครับศาลกีฬาโลกจะประกาศ ผลคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับว่า Manchester City เนี่ยจะโดนแบนจากฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าและก็ฤดูกาลถัดไป รวมทั้งหมด2ฤดูกาลหรือไม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา วิเคราะห์ เล่าถึงข้อต่อสู้ของทั้งสองฝั่งนะครับก็คือฝั่ง Manchester City แล้วก็ฝั่งยูฟ่านะครับในเรื่องเกี่ยวกับการรับฟังพยานหลักฐานนะครับ ก็คิดว่าประเด็นหลักเนี่ยในเรื่องการรับฟังพยานหลักฐานเนี่ยทางทั้งสองฝั่งเนี่ยต้องมีหยิบยกขึ้นมาต่อสู้แน่นอนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า หลักฐานที่ยูฟ่าได้มานะครับว่า Manchester City เนี่ยทำผิดกฎในด้านการเงินเนี่ยเป็นหลักฐานที่ถูกแฮ็กออกมาจากอีเมลของ Manchester City นะครับนั่นหมายความว่าการได้มาซึ่งพยานหลักฐานเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยมันไม่ชอบอยู่แล้วแหละไปแฮ็กอีเมลเข้ามานะครับคราวนี้มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจว่าศาลกีฬาโลกเนี่ยจะสามารถรับฟังพยานหลักฐานที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายได้หรือไม่นะครับ คราวนี้เราก็ต้องไปดูก่อนครับว่าศาลกีฬาโลกเนี่ย ในบทบัญญัติของยูฟ่าเนี่ยและก็ Manchester City เนี่ยเขาระงับข้อพิพาทกันโดยใช้กฎหมายของประเทศไหนนะครับคือพอไปเปิดดูธรรมนูญของยูฟ่านะครับเขาระงับข้อพิพาทกันโดยใช้กฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ คราวนี้กฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาก็มีพูดถึงเรื่องการรับฟังพยานหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไว้นะครับ ประมวลกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยครับเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าผลประโยชน์ในการค้นหาความจริงเนี่ย มันมีมากกว่าการที่จะไม่รับฟังพยานหลักฐานนั้นเนี่ย คราวนี้ ไอการที่จะรับฟังพยานหลักฐานเนี่ย สรุปว่าการที่จะรับฟังพยานหลักฐานเนี่ยถึงแม้เป็นพยานหลักฐานที่ได้มาโดยไม่ชอบนะครับ ก็สามารถรับฟังได้นะครับถ้าเกิดว่า ประโยชน์ในการแสวงหาความจริงเนี่ยมันมีมากกว่านะครับยกตัวอย่างคดีเนี่ยเคยมีมาแล้วนะครับเป็นคดีระหว่างยูฟ่าเองนะครับ แล้วก็ฟีฟ่านะครับเคยมีคดี ต่อสู้กันข้อพิพาทกันในเรื่องเกี่ยวกับการล้มบอลนะครับ match fixing นะครับคือทางอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ต่อสู้มาว่ายูฟ่าหรือว่าฟีฟ่าเนี่ยได้พยานหลักฐานมาโดยไม่ชอบนะครับก็คืออาจจะเป็นกรณีที่ได้มาโดยเช่นแอบดักฟังโทรศัพท์หรือว่าไปหลอกลวงมาให้ได้ซึ่งข้อมูล ว่ามีการล็อกผลการแข่งขันนะครับคราวนี้ครับศาลกีฬาโลกเนี่ยเขาก็ตัดสินไว้ว่า พยานหลักฐานเนี่ยมันมีคุณค่า ในเรื่องผลประโยชน์สาธารณะในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมากกว่านะครับคือทำให้พยานหลักฐานเนี่ยสามารถที่จะนำมาพิจารณาแล้วก็รับฟังได้นะครับส่วนคดีของแมนซิตี้เนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องกฎการใช้เงินนะครับก็ต้องมามองกันแหละครับว่าทาง ศาลกีฬาโลกเนี่ยเขาจะมองว่าเพื่อประโยชน์ของวงการฟุตบอลแล้วเนี่ยไอ้พยานหลักฐานชิ้นเนี้ย มันจะเป็น เหมาะสมที่จะถูกนำมาค้นหาความจริง ได้หรือไม่นะครับถึงแม้ว่าจะได้มาจากการแฮ็กก็ตามนะครับสำหรับวันนี้ครับเรามีสปอนเซอร์นะครับเป็นมารอบที่3แล้วนะครับเป็นชากะลิกิบางแคนะครับยังไงอย่าลืมกดเข้าไปสั่งแล้วก็ติดตามกันได้เลยนะครับพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับข่าวใหญ่แน่นอนครับพอผลจาก คำวินิจฉัยของศาลกีฬาโลกออกมานะครับติดตามได้เลยนะครับรอชมครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ